Merry Christmas จากนอร์เวย์ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันคริสต์มาสค่ะ อ่าคนที่เนี่ยเขาจะฉลองกันก็คือกินเลี้ยงกันแบบครอบครัวเนอะรวมญาติกันเลยวันคริสต์มาส แต่ปีนี้ไม่ได้พิเศษสำหรับลีค่ะ เพราะว่าลีเข้ากะบ่ายวันนี้ ตอนเช้าก็คืออยู่บ้าน เพราะว่าเขาจะฉลองกันตอนเย็นเนาะลีก็เข้าบ่ายวันนี้เข้าบ่ายสามโมงกว่าเกือบสี่โมง ก็วันนี้ก็เลยมีโอกาสจะพาเพื่อนๆไปดูที่ทำงานของลีว่าลีทำงานอะไรยังไง แต่ก็คงถ่ายทำได้ไม่เยอะเนอะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ราชการ จริงๆอ่ะมันก็เปลี่ยนกะได้นะ เพราะว่าเปลี่ยนกับเพื่อนร่วมงานบางคนเนี่ยเพื่อนร่วมงานบางคนเนี่ยเขาอยากมีรายได้เนอะเพราะว่าช่วงคริสต์มาสเนี่ยจะได้รายได้ดีถ้าถ้าถ้าใครทำอะเนาะก็แต่ลีก็อยากทำนะเพราะว่าจะกลับเมืองไทยแล้วอาทิตย์หน้าก็จะกลับเมืองไทยแล้วก็เออขอตั้งหน้าตั้งตั้งตาทำงานก่อน แล้วก็กลับมาค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะอ๋อวันนี้ติดลบสิบค่ะ วันคริสต์มาสติดลบสิบก็เดี๋ยว อ่า จะพาเพื่อนๆไปชมที่ทำงานของลีเนาะว่าว่าว่าเป็นยังไงนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆสภาพรถ ไปค่ะทุกคนพร้อมออกเดินทางแล้ว ถนนค่อนข้างลื่นค่ะเพื่อนๆลีต้องขับแบบเอ่อระวังนิดนึง อากาศช่วงสามโมงครึ่งค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศที่ทำงานของลี ตกแต่งไม่เยอะนะคะ ปีนี้ตกแต่งเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวลีจะต้องลงไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ลงไปเปลี่ยนยูนิฟอร์ม ไปกันทุกคนได้เวลาทำงานแล้ว เงียบสงบเลยค่ะวันนี้ มัด วันนี้เราได้อาหารค่ำฟรีค่ะ เป็นอาหารวันคริสต์มาส นี่ค่ะก็จะเป็นเค้กช่วงคริสต์มาสของคนที่นี่เนาะ ลี มื้อนี้ฝากท้องไว้กับที่ทำงานค่ะ
Må du vise den at du er her?
อืม Jeg har mat.
Mm. Ja.
ห้า ก็หลังจากที่ ลีให้ยาคนไข้แล้วเนี่ย ลีก็จะมาเซ็นชื่อแล้วก็ ใกล้จะเลิกงานเนี่ย ลีจะต้องมาเขียนรายงานเกี่ยวกับคนไข้ ทำอย่างนี้ทุกวันค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ สี่ทุ่มแล้วค่ะ ก็ลีเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเนาะเลิกงานแล้วค่ะสี่ทุ่ม ตอนนี้ก็จะใกล้สี่ทุ่มแล้วค่ะลีก็จะกลับบ้านแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ